พี่ไม่บอกหนูว่ามันลำบากขนาดนี้
กูจะบ้า มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมึง
แต่ว่าพวกเราคือโดนไปพัน
กูอยากร้องไห้
ไม่เป็นไรมึงพันห้า
พันห้า กลัวดำไปป้าเพื่อน
ไหนไหว ร้องไห้เลยแต่ถ้าสมมติครั้งนี้กูทำได้ มันคือการเอาชนะตัวเองสามครั้งที่แล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนแผน
เป็นแผนเกาะเต่าไม่ได้มีครั้งเดียวในชีวิตไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาใหม่
เที่ยวไกล
เที่ยวไกล เที่ยวไกล
เที่ยวด้วย
ปกติเราเปิดคลิปกันยังไง <laughs> เราเปิดคลิปเป็นอย่างนี้เลยได้ปะ
นี่เที่ยวไก่นี่เที่ยวไก่
เที่ยวไกล
ไก่
อันนี้ก็จะเป็น unit ของไนไอดานะคะ
ในไอดา
ซึ่งครั้งที่แล้วเรามาทำกับข้าวกันนะคะ ทุกคนยังจำได้อยู่ไหม
แต่ว่ารอบนี้เราจะไปเรียนดำน้ำด้วยกัน คือจริงๆไอด้าเป็นคนชอบทะเลแต่ fun fact คือว่ายน้ำไม่เป็นเว้ย
ว่ายไปข้างหน้าได้ แต่กูทรงตัวในน้ำที่กูยืนไม่ได้
เออ
ส่วนไนก็ว่ายน้ำได้
อืม เคยเรียนว่ายน้ำเป็นนักกีฬาว่ายน้ำตอนเด็ก
ไปอ่านข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติคนที่ว่ายน้ำไม่แข็ง
ก็สามารถดำน้ำได้
เราจะไปเรียน free dive กันมันไม่จำเป็นจะต้องว่ายน้ำแข็งมากขนาดนั้นนะคะทุกคน
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าใครจำได้ก็คือนายตั้งเป้าหมายปีนี้ไว้นั่นแหละว่าจะไปเรียนดำน้ำซึ่งอันนี้
อืม กูจำได้
ผ่านมาแปดเดือนแล้ว
ก็ทันก็ทัน
เดี๋ยวบอกก่อนว่าที่นายจองไว้อะคือชื่อเกาะเต่าสกูบ้าไทยแลนด์นะคะ
อืม คือไนท์ไก่ดาก็คือจะซื้อไปเป็นเหมือนคอร์สเลยนะคะ
ราคาที่เราจองไปกัน เก้าพันเก้าร้อย บาท เป็น สาม วัน สอง คืน รวมที่พักให้แล้ว เรียนกันที่เกาะเต่า เราจะได้เรียนทางทฤษฎี แล้วก็เรียนปฏิบัติ แล้วก็สอบ แล้วก็ได้ใบ cert
ทริปนี้คือไปกันสองคน แฟนไม่ไป เพื่อนไม่ไป คือว่างกันอยู่สองคน
การเดินทางที่จะไปเกาะเต่าอ่ะคือจริงๆมันสามารถนั่งเครื่องไปลงได้สามที่ก็คือชุมพรสุราษฎร์แล้วก็เกาะสมุยเลยนะทุกคนเออ
อืม เกาะสมุยคือแพงมาก
แพงมากจริงแต่ว่าไอด้ากับไนท์ดูกันแล้วว่าเราจะไปลงกันที่ชุมพร
เรือจากชุมพรไปมันแค่ชั่วโมงกว่า แต่ถ้าเรือจากสุราษฎร์ไปอ่ะสามชั่วโมงกว่า
ใช่
ก็เลยคิดว่าชุมพรไหมเดี๋ยวเมาเรือก่อน
อืม เออ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะจองเรื่องแบบ
ตั๋วเครื่องบินใดๆนะคะแต่ไหนจะพูดเอ่อแผนคร่าวๆที่เราเรียนดำน้ำนะคะเขามีตารางมาให้เลยว่าแต่ละวันเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ
ตั๋วเครื่องบินเครื่องใจ
เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนว่า day one นะคะ ครึ่งเช้าแรกก็จะเป็นคลาสเรียนแล้วก็แนะนำการใช้อุปกรณ์จากครูนะคะ แล้วก็ฝึก
อืม
skill การว่ายน้ำที่สระก่อน แล้วก็วันที่สองเนี่ยครึ่งเช้าก็จะเป็นคลาสเรียนเพิ่มเติมเล็กน้อย แล้วก็ครึ่งบ่ายจะเป็นดำน้ำที่ทะเลสองจุด ความลึกสูงสุดคือสิบสองเมตร ก็วันที่สามเนี่ยดำน้ำที่ทะเลสองจุดความลึกสิบแปดเมตร
พร้อมไหมสองสาวเล่าเรื่องที่ทะเล
สรุปแผนคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเราจะนั่งจากกรุงเทพไปชุมพรตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะรอเรือเรือเข้าเกาะเต่ารอบบ่ายโมง
ใช่รอบ โมง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะอยู่เกาะเต่าในวันที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วันที่แปดตอนประมาณสองโมง เราจะย้ายกลับมาที่ชุมพรเพื่อมารอขึ้นเครื่องตอนเช้าที่ชุมพรของวันที่เก้า
ของวันที่เก้าเราบอกทุกคนอ้าว
ทำไมกูกับนมข้าวไม่ได้ไป
มึงไม่ดำน้ำเลยเราลุ้นมากนะกูไปกันสองคน
เรามาดูกันว่ามันจะโอลหม่านขนาดไหน
ทรมาน
ของไม่ตกเครื่อง
ไม่ตกหรอก
โอเค
เออ เดี๋ยวเราตัดภาพไปเจอกันวันที่เราเดินทางเลยดีกว่า บ๊ายบา ตัดภาพมาสนามบินแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา หกสี่สิบ อุ๊ยอวดหน้าจอปะ
อุ๊ย
อุ๊ย
โอเค ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบเอ็ดนะทุกคนเราก็รอขึ้นเครื่องกันอยู่ตื่นเต้นมาก คือไอด้าคนว่ายน้ำไปข้างหน้าได้ แต่ว่าทรงตัวในน้ำไม่ได้ กลัวว่าตัวเองจะ panic ก็เลยเหมือนแบบโพสต์ story ไอ จี เออขอ Howto หรือแบบใครที่เป็นสายดำน้ำอะมีข้อแนะนำไหมเพราะไอด้ากลัว panic แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าอย่า panic
ทั้งที่เราขอ Howto แก้ panic
แต่เพื่อนบอกว่าอย่า panic คือไม่ได้
อย่า panic คือไม่ได้คาดหวัง
ไม่ได้คาดหวัง
แต่ก็ยังผิดหวัง เออ
เอาเป็นว่ามาดูกันว่าทริปนี้
จะรอดไหม
จะรอดไหม
เริ่มจากการเดินทางในวันนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนั่งไปลงที่ชุมพรใช่ไหม
ใช่ แล้วเราก็จะต่อบัสจากชุมพรไปท่าเรือมะขามป้อมนะคะ
เจอกันที่ชุมพรเลยละกัน ปิดกล้องปิดกล้อง
ตัดภาพไป
ปิดกล้อง ปิดกล้อง ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ ที่
สนามบินชุมพร
ชุมพร ก็คือไอด้าจองเรือที่จะข้ามไปเกาะเต่าไว้กับ
ลมพญา
ใช่ ที่เนี่ยเขาก็เลยจะมีแบบเป็นบูธของลมพญาที่แบบว่ามาซื้อตั๋ว รถได้แต่ว่าพอดีว่าเราอะมีจองไว้แล้ว
ที่เป็นรถบัส
แล้วเราก็เอาตั๋วมาบอกเขานะคะ
ใช่ มา
แล้วเขาจะออกตั๋วนั่งรถบัสให้เราเลย ง่ายมากการเดินทาง
ก็ง่ายมาก
ใครมาก็จองเรือไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยมาออกตั๋วแบบ ตรงนี้
ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือมะขามน้อยกันแล้ว
คือเรื่องตลกเล่าเลยละกัน คือตอนอยู่ดอนเมืองใช่ไหม เราจะหาข้าวกินก่อน แล้วก็เลยถามว่าแบบท่าเรือชื่ออะไร
เออ
ดูว่ามีร้านข้าวไหม ไอ้ด้าก็บอกว่ามาขามป้อม ไนก็ search เฮ้ยห่างจากดอนเมืองแค่สามชั่วโมงเอง อ้าว แล้วทำไมเราไม่ขับรถมาวะ แต่ว่าก็คิดอยู่ในใจว่าแบบชุมพรมันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ พอนั่งจนมาลงที่นี่แล้ว search ว่ามันมันห่างจาก
จาก
สนามบินแค่ไหนท่าเรือเนี้ย
สนามเออ
พอ search ปุ๊บหนึ่งชั่วโมงจากสนามบินก็เลยลองกดดูว่าจากดอนเมืองหกชั่วโมงครึ่งคือมันไม่ได้ชื่อท่าเรือมะขามป้อม
มันคือท่าเรือมะขามน้อยแต่มะขามป้อมมันมีจริงๆทุกคนแต่มันอยู่ที่ระยอง
เออมันมีอยู่ระยอง เราไม่ได้นั่งด้วยกันใช่ไหมตอนขึ้นบัสเพราะเราขึ้นเป็นแบบสองคนสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไลน์คุยกันว่าแบบมึงถูกอะไรที่เราไม่ขับรถมา
เออ อืม
อันนั้นน่ะมันอยู่ระยองอีสัตว์
ขอโทษจริงๆเหมือนอยากกินมะขามเกิน ท่าเรือมะขามป้อมนะคะ
คือเรามาถึงกันตั้งแต่ตอนประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาแบบอีกหกนาทีบ่ายโมงไหนเพิ่งตื่น ยังนอนอยู่ ง่วง โอเคตอนนี้ก็คือถึงเวลาขึ้นเรือสักทีนะคะทุกคน
หลังจากรอสองชั่วโมง
เจอกันก็ตอนเลยไม่ไหวละ ง่วง
มึงรู้ป่าวว่ามันเป็นสิ่งที่กูไม่ชอบที่สุดเลยเวลาลากกระเป๋าเดินขึ้นอะไรแบบเนี้ย
โอ้อยู่กรุงเทพดีๆอ่ะขึ้นมาในหัวมากแล้วเนี่ย
โอ้ยอยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว
ตอนนี้กำลังจะไปที่พักนะคะ ที่เราจองไว้กับที่ดำน้ำเลย ไปเดินก่อน เย่ขณะนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็คืออย่าเรียกว่าโรงแรม
ห้องพัก
เป็นห้องพักแบบว่าทางเกาะเต่าสกูบ้าเขาแบบเหมือนดีลไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือคุณไอด้ากำลังแต่งองค์แล้วก็ส่งเครื่องทาดา ในขณะที่ไหนอยู่ในชุดนี้ชุดนี้เหมือนเดิมเป๊ะเรามาด้วยกันจริงปะ
เพื่อนแท้คนละเทปไง
จังหวะที่เหลือบตาไปแบบ อืม
อืม
อืมแฟนบอกว่าอะไรคะ
แฟนบอกว่าหาอะไรปิดข้างล่างหน่อย แฟนบอกว่าเหมือนเป็นซองกาวิสคอนมาปิด
<laughs> แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะไปหาดดูพระอาทิตย์ตกซึ่งไม่รู้ว่าจะมีพระอาทิตย์ตกให้ไหมนะคะห้าโมงแล้ว นะลองดูหิวข้าวด้วย
แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บปิดขนตาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคไปดีกว่า
ทุกคน
เข้าใจคำว่าอยู่กรุงเทพดีๆไม่ชอบมันเดินยากมากเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ปึ้งนี่
คือมัน คือมันชันแบบชันชันโคตร
คือมีพี่เขาแนะนำมาว่ามันเป็นร้านอาหารที่อยู่ติดริมทะเลเราก็สามารถลงไปถ่ายรูปได้ใดเอ่ยเราก็โอเค
อืม
เอาตามที่พี่เขาเป็นคนท้องถิ่นพี่ไม่บอกหนูว่ามันลำบากขนาดนี้ ถ้าพี่บอกหนูสักคำหนูก็จะไม่มา
ลงมาครึ่งทางแหละแบบเจอบันได แต่ยังไม่ถึงแต่ว่าเห็นแล้วว่าวี่แววมันจะสวย
ว่ายน้ำแบบ
คุณไอด้าโอ้โหสวยเลยค่ะ
ว่ายสวยนะแต่ว่ามึงลองคิดสภาพตอนถ้า
เออคุ้มค่าหรือเปล่า ตอนขึ้นมาขึ้นให้เร็วนะมืดตื่อเลยฟังไว้นะคะว่านี่คือตัวอย่างที่ไม่ต้องทำตามเราจะเดินลงไปทางนี้นะคะแล้วก็อาจจะแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นน้ำนิดหน่อยแต่ว่าแป๊บนึงนะความลำบากในการเดินลงของมึงอะ
คือกูถือกระโปรง
<laughs>
มาแบบ ใส่มาเพื่ออะไรหรอจ๊ะเขาจะสวยนะ
นี่คือทางลงไปนะคะ ยังไม่สุดนะคะอยากสวยก็ต้องทนนะคะ นะ เออฮึบเอออึ๊บอ่า
ตุ้มอยู่ตรงไหน กว่าที่จะได้ลูก
มันเหมือนทาซาน โอ้โห เออ กว่าจะเจอวิวสวยอะเนาะมึง
ดูไว้นะคะนี่คือสิ่งที่อย่าทำตาม <laughs> เนี่ยแหละนะที่เดินมา
จากเมื่อกี้นะคะลงไปกระโดดน้ำเล่นกันมาอย่าเรียกว่ากระโดดค่อยๆย่องลงไปแต่สิ่งที่ได้จากเกาะเต่าวันแรกนะคะ
ใช่ ปึ้งหนึ่งปึ้งสองอ่ะของไนท์มาปึ้
ปึ้ง ปึ้งสองอ่ะ ปึ้ง
งเกาะเต่าให้อะไรกับคุณนะคะอุ๊ยเรากูกะเยอะไปปะ
<laughs>
<laughs> กะเยอะไปปะคุณนะ อ่ะ
ไป
อุ้ยแต่สวยอะตอนเนี้ย
สวยเลยเหรออ่ะ
วิววิวเดี๋ยว insert ให้ละกันเดี๋ยว insert ให้จุ๊บจุ๊บ
เออ ขึ้นมาแล้วนะคะจากจากข้างล่างข้างล่างตรงนั้นเลยเดินขึ้นมาถึงตรงนี้
จากตรงนั้น เราก็เลยมานั่งกินข้าวเย็นกันตรงนี้นะคะ
แต่ว่าใครมานะคะพกยากันยุงด้วย
ใช่ใช่ที่นี่ด้วยความที่มันเป็นป่ายุงมันค่อนข้างจะตัวใหญ่ทุกคนอยากจะบอกว่ากล้องวิดีโออ่ะคือมันสวยแล้วใช่ไหมแต่ของจริงคือมันแบบโคตรของโคตรจะสวยคือกล้องมันไม่สามารถกักเก็บความสวยของธรรมชาติได้หมดอ่ะ
อืม
คำพูดเยอะมาก เดี๋ยวรออาหารมาแล้วกินกัน เราสั่งอาหารมาสองอย่างนะคะก็คือจะเป็นแกงเหลือง กุ้งใส่สับปะรดแล้วก็ยำวุ้นเส้นนะคะ
สองกรัม
อืม มึงดีเลยโคตรอร่อย ดีเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกินข้าวอะไรให้เสร็จแล้วก็คงกลับที่พักแล้วก็พักผ่อนกัน ปิดจบวันนี้เพียงเท่านี้ แล้วส่วนพรุ่งนี้เราจะเริ่มเรียนแล้วอ่าโอเคบ๊ายบาย
เรียนแล้ว ตอนนี้ก็คือถึงที่สระว่ายน้ำของที่โรงเรียนแล้วนะคะ ตอนเช้าเหมือนจะเรียนพวกแบบอุปกรณ์อะไรอย่างงี้ก่อนพวกทฤษฎีเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะลงไปฝึกที่สระว่ายน้ำนะคะ
อืม โอเคทุกคนมาดูกันว่าเราจะทำกันได้ไหม
เริ่มเริ่มเริ่ม ทำได้หรือเปล่าทำได้อยู่แล้วแหละ
ตอนนี้เราเรียนแบบว่าทฤษฎีเป็นแบบ skill ทั้งหมด สิบห้า skill
ค่อนข้างจะจบแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราจะลงไปเรียนดำน้ำในสระว่ายน้ำที่มีความลึกแรกคือ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็ความลึกสองคือ สาม เมตรนะคะ ก็เขาบอกว่าถ้าอย่างไวเลยประมาณแบบสอง
ใช่
สองชั่วโมงก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบค่อนข้างเป็นคนช้าก็อาจจะแบบ
เออก็อาจจะสี่ห้า
สี่ห้าชั่วโมง
ซึ่งกูอาจจะมีสิทธิ์
ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆไปเพื่อความปลอดภัยนะคะ เขามีข้าวกลางวันให้เราด้วย
ใช่แต่
จ่ายในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท กูเหมือนมาโปรโมทให้เขาแต่
แต่เราไม่ได้สปอนนะคะ
เราเออเรามาเองแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะลงน้ำแล้ว
ตื่นเต้นมาก
แต่ตอนนี้สภาพหัวคือแบบช่างมันเถอะ กลัวดำไปป้าเพื่อน มันจะซึมเพราะว่าคือเราอะ เรียนดำน้ำในสระว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ ของวันนี้ซึ่งเราก็คือค่อนข้างทำได้ดีเลย เพราะว่าเสร็จภายในเวลาที่แบบกู๊ดอะ
เออ เวลาที่มันแบบว่า
สำหรับคนเก่งเฮ้ย
ใช่สำหรับคนเก่งเฮ้ยเราอวยตัวเองเลย
เออ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาดทรายลีกันต่อนะคะ
แล้วเราก็จะไม่เข้าไปทำอะไรทั้งนั้นเราจะมาสภาพแบบนี้ เราไม่เน้นแต่งหน้า เราเน้นแต่งรูป
เออไปสภาพนี้แหละช่างมันสวยๆ โชคดีมากเลยที่แบบแดดออกทุกคนดูแดดใครที่ติดตามเที่ยวไกลแล้วเวลาเห็นไนท์เที่ยวนะคะ
จริงทุกคนเออ
มันจะฝนตกตลอดหรือว่ามันจะแบบไม่เป็นดั่งใจเลย แต่ว่าทริปนี้คือเหมือนมีคุณไอด้ามีบารมีคุณไอด้ามา
คือไอด้าจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นน้องซันนี่เวลาที่ไม่ใช่เรื่องงานเว้ย ถ้ากูไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยถ่ายรูปกับเพื่อนเนี่ยกูถ่ายก่อนกูจะได้แดดแต่พอเพื่อนถ่ายปุ๊บอะแดดจะหุบแหละ
กูไง หุบเลยเมื่อวาน ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านหนึ่งทับหนึ่ง
Bar and Restaurant เพราะว่าไอด้าดูรีวิวมามันมีแบบซาซิมิปลา
แล้วคุณไอด้าเขาชอบกินอะไรดิบๆเดี๋ยวเราจะเดินเลาะหาดทรายลีไปเลย
ดิบๆ เออ อยู่แล้ว
หาดอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเดิน
มึงผู้ชายเตะบอล พูดเฉยๆ ประโยคอยากให้ทุกคนเห็นภาพตาม
ไม่เคยมองใครเลย ตั้งแต่มีแฟน รักแฟนคนเดียว
ไปทุกคน เราไปกินซาซิมิกันดีกว่า เมื่อกี้นะคะ เราก็เดินไปแบบว่ามาดื่มมา drink น้ำแบบสมูทตี้กันที่จำชื่อร้านไม่ได้ไอด้าก็ลงไปถ่ายรูปริมทะเลมาแล้ว คือสวยจึ้งห้องเหมียวเวอร์
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ที่หมุดหมายของเราแล้ว
หนึ่งทับหนึ่ง Bar and Restaurant
หนึ่งทับหนึ่ง ดูเมนูแล้วเขาเหมือนน่าจะดังอาหารญี่ปุ่น แล้วก็แบบพวกซาซิมินะคะ
อ่า
เราก็เลยสั่งซาซิมิไป แล้วเราก็สั่งข้าวกันคนละดง วันนี้ดูท่าแล้วว่าเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตก เพราะว่า
ใช่ ขออนุญาต plan
จึ้งมาก
ทุกคนดูวิวดิ แล้วดูพระอาทิตย์คือตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ปะแล้วถ้ามันตกอะแกมันคือ
มันคือกลางโต๊ะเรา
มันคือแบบว่า
ซึ่ง
ซึ่ง
คุณนาเหี่ยวหงจังไง
โอเค
จึงไม่จึงปึ้ง
มาละมาละมาละ
นี่นะคะ เป็นปลาสามอย่าง
ชิมเลยปะน่ะลองลองน้องอันนี้หยิบง่ายๆชิมกับอันนี้เป็นแบบ
จิ้มน้ำจิ้มพอนสึ
เออคอนสึหนึ่งมาดู reaction
อ้าม
อืม
อืมยังไง
อืม
สมการรอคอยสมการมาไหม
อืม มันนิ่มๆอ่ะ มันสด นุ่มอ่ะ แล้วสัมผัสดีมาก มึงลองกินมา มึงลองชิมอันบน
อันนี้ปึ้ง
ปึ้งปีมปึ้งอย่างนี้อ่ะ
ปึ้ง
เอิมก็ให้
สดมาก คือเนื้อเขาจะแบบไม่ได้เด้งมากแต่คือเนื้อแบบละเอียดอะ
อืมอืม เอาเป็นว่าใครมาก็มาตามรอยกันได้
มาดูกันว่าพายุตรงนั้นน่ะ
ตอนแรกที่ทุกคนเห็นว่า เออ มันจะได้เห็นพระอาทิตย์แหละแต่ตอนนี้มาลุ้นกันหน่อยว่า เห็นไหมพายุ
สวัสดีค่ะสำหรับวันที่สองเอ้ย
วัน สาม
สามแล้ว
วันนี้วันที่สามแล้ว แต่ว่าเมื่อวานนี้ขออภัยในการที่ลืมปิดคลิป
ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ศูนย์กันแต่ว่าขออภัยแสงจ้ามากปรับกล้องไม่เป็นตอนนี้เดี๋ยวหาวิธีปรับกล้องได้แล้วเราจะ
ถ่ายดีๆให้
ถ่ายดีๆให้นะคะทุกคน
อ่ะไปหรอ
เรียนทฤษฎีแบบครั้งสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงทะเล เราจะมีหนึ่งอุปกรณ์ด้วยที่เราต้องใช้นะคะ
ใช่
ก็คือตัวนี้นะคะเป็น dive com นะคะ เขาจะคำนวณให้หมดเลยว่าแบบความลึกมันอยู่เท่าไหร่
ความลึกอยู่ที่เท่าไหร่
หรือว่าเราสามารถดำได้อีกนานแค่ไหน
มันจะมีระยะเวลาบอกว่าเราห้ามว่ายเร็วเกินเท่านี้เท่านี้
หมายถึงว่าตอนขึ้น เพราะว่ามันจะทำให้เราปอดฉีกได้นะคะอืม
ใช่ ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอก
คือตัวสำคัญมากนะคะ ทุกคนสำหรับการดำน้ำ
คือจะบอกว่าไอด้าเรียนว่ายน้ำมาสามครั้งทุกคนไอด้าไม่สามารถว่ายน้ำได้
ไปเจอ
คือหมายถึงว่าไม่สามารถทรงตัวในน้ำได้เลย ถ้าสมมติครั้งนี้กูทำได้ มันคือการเอาชนะตัวเองสามครั้งที่แล้ว นี่แหละทุกคนคือสิ่งที่เราจะก้าวข้ามผ่านมันให้ได้
ไปเจอกันบนเรือเลยละกัน
โอเค ไป let's go
ก็คือเสร็จอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ
นี่อุปกรณ์ได้ละ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้มีเวลาเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ เพราะวันนี้เรายังไม่ค่อยแม่นเนาะ
จะบอกว่าทุกคนสติคือสิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าพออยู่บนเรือแล้วเราต้องทำเองทั้งหมด โอเคสู้ กูจะทำให้ได้ เสร็จแล้ว อุ้ยเสียงทุกคน
สองไดฟ์นะคะวันนี
ใช่จะบอกว่าปลดล็อก
้
skill ทุกอย่างในชีวิต
มึง มึงเก่งมาก
มึงก็เก่งมากเหมือนกัน
เออ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อน
อาบน้ำ
แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาส้มตำอีทซะหน่อย เพราะไม่ไหวแล้วมัน
ใช่แต่ ชิมต้องการของแซ่บโอเคป่ะ
มา
let's go
เลย และนี่คือเช้าวันที่สี่ของเราในเวลาหกโมงครึ่ง คือเรารีบออกมาก่อน เพราะว่าเราอ่ะจะต้องเดินไปที่ท่าเรือเอง ซึ่งไม่ได้ไกลมากนะคะ ใครที่แบบว่าอยากมาดำน้ำนะคะ แนะนำให้พกพารามาด้วย คือมันอาจจะมึนๆเนาะ อาจจะเป็นแบบครั้งแรกของพวกเราด้วย แล้วแบบระดับที่เราว่ายมันยังแบบขึ้นขึ้นลงลงความดันมันก็เลยแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ก็จะเงียบ ค่อนข้างที่จะเงียบเลยอะเซตอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้แนะนำอุปกรณ์มาก เดี๋ยวพูดผิด <laughs> หน้าตาประมาณนี้นะคะ หลังเซตเสร็จแล้ว ตื่นเต้นเวอร์
คนคะ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไหนไหว ร้องไห้เลย คือไหนเมาเรือทุกคน นี่นะคะ ถ้าใครมาที่เกาะเต่าสกูบ้าเหมือนเรามาหารูปพวกเราได้นะจ๊ะอยู่ตรงนี้ มาแล้วฝากถ่าย ฝากถ่ายรูปมาด้วย
โอเค เดี๋ยวเราจะแบบให้ครูส้มรีวิวพวกเรานิดนึง
ให้รีวิวเหรอดีค่ะเก่งทำได้ค่อนข้างดีจากไดแรกทุลักทุเลมาก
เออ
อืม
มีคนลอยขึ้นไปด้วย ต้องไปสอยกลับลงมา
<laughs>
แต่ว่าวันนี้แอบเสียใจนิดนึงจบไดแรกขึ้นมานักเรียนวากใส่ ไม่รู้ตะโกนโวยวายอะไร
คือมันไม่ไหวจริงๆ <laughs> แรงปะทะมันเยอะขอบคุณมากนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะยินดีด้วย
ใครอยากมาเรียนที่นี่
เย้
request ครูส้มได้
request ครูส้มค่ะหรือ
พอครูส้มใจดีที่สุดใน
เออ
ทักหาครูส้มได้เลยนะคะเพจ
โลก
เออ
Diver It Me เดี๋ยวให้น้องแปะไว้เนาะ
โอเค ได้เดี๋ยวหนูแปะไว้ให้
ได้
ได้ขอบคุณคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ
เย้
โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่พักใหม่กันแล้วนะคะ ชื่อที่พักว่าตาโตซีวิวรีสอร์ท
คือมัน sea view จริง คือหัวนอนเราเป็นแบบทะเลค่ะที่นี้ก็โอเคอยู่นะ ดีอยู่นะ แบบใกล้หาดใกล้ทะเล
ใช่ ใช่ก็คือเดินลงไปก็คือมีทะเลอยู่ด้านหน้าเลย แล้วก็มีหาดด้วยที่สำคัญคือสามารถดำน้ำเล่นกระเต่าได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวไอด้ากับไนท์ขออนุญาตแบบพักผ่อนแป๊บนึงเพราะค่อนข้างจะเหนื่อยมากเพราะดำน้ำมาตอนเช้าเนาะ
ใช่ ค่อนข้างจะต้องนอน เพราะว่าเมื่อคืนคือ
ง่วงง่วงทั้งวันง่วงมากไม่ไหว แต่ว่าตบด้วยชาเย็นก่อนนอน
ปิดไฟปุ๊บตาสว่าง
นอนไม่คุยกันด้วยนะ เก๊กทำเป็นแบบเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับ
อืม เดี๋ยวหลับพยายามบิวตัวเองหลับตั้งแต่สามทุ่ม
สักพัก มึงชาไทยใช่ปะ
ชวน ขออนุญาตพักก่อนหนึ่งตื่นแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไปทำแบบคอนเทนต์เล่นน้ำได้เอ่ย
อืม
โอเค บ๊ายบาย แล้วตอนนี้เราอยู่ที่หาดทรายนวล
อืมใช่
นะคะตอนนี้กำลังนั่งดื่มด่ำกับพระอาทิตย์ตกอยู่
มันแบบมันจึ้งมากอ่ะมัน
มันมันสวยมากทุกคน ที่นี่คือคนไม่ค่อยเยอะ
ดูหาดเงียบๆเนาะมีร้านอาหารสองสามร้าน
มันเป็นหาดเงียบๆใช่ รอทานอาหารมื้อเย็นพร้อมกับดูพระอาทิตย์ตกวิวแบบ
ดื่มด่ำกับทั้งวันที่ผ่านมา
จริง เพราะว่าวันนี้เราเหนื่อยกันมาก
ทริปนี้เราเหนื่อยกันมาก
ทริปนี้เราเหนื่อยกันมากนะคะ
เออแต่ก็ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวจะมีพรุ่งนี้นะชุมพร
ใช่ พรุ่งนี้เราอาจจะได้เที่ยวในเกาะอีกนิดหน่อย
อีกนิดหน่อย
มีพี่เขาแนะนำให้เราขึ้นไปดูวิวที่แบบเห็นทั้งเกาะของเกาะเต่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปดูกัน
เออ
แล้วก็ไปทำการข้ามฝั่งกลับไปชุมพร
เออ
แล้วก็เราจะไปพักที่ชุมพรหนึ่งคืน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ
ขึ้นเครื่องได้แล้วเพราะเขาว่าไม่ให้ขึ้นเครื่องบินหลังจากดำน้ำอะภายใน
ยังไม่เคยพูด
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ควรจะ
อืม
มันไม่ควรจะขึ้นเครื่องบิน เพราะว่าเราอะถังอากาศของเรามันจะมีไนโตรเจนใช่ไหม
ไนโตรเจน
แล้วพอดมเข้าไปปุ๊บมันก็จะเกิดแบบ bubble พอขึ้นเครื่องปุ๊บความกดอากาศอะมันจะทำให้แบบ bubble อะมันมันพองตัวได้ ถ้าสมมติว่ามันยังทำให้ระเหยออกไปไม่หมดอะไรเงี้ย
ใช่
มันอาจจะเกิดอันตราย
คือ อ่า ก็คือคิดสภาพนะทุกคนพอเราลงด้านล่างอ่ะ มันก็จะแบบ อัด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 ถูกไหมแล้วพอเราอ่ะขึ้นจากบกมันก็จะเป็นปกติ
เอออัดอัดเออ
แต่ถ้าสมมติเราบินเลยมันก็จะกลายพองเออ
มันจะพอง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 เหมือนถุงขนมอะทุกคน
ใช่ฉะนั้นอันนี้นี่เป็นคนมีความรู้มากเลย
เออ วงเล็บไว้ว่าอันนี้เท่าที่เราจำได้จากการเรียนนะคะ
ใช่ใช่
อาจจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เลยละกัน
อ่า เจอกัน
ขออนุญาตไปดื่มด่ำต่อนะคะ Good morning วันที่ห้าของทริปนี้ค่ะ เหนื่อย
เหนื่อยมากเพราะที่พักเราคือเหมือนแบบไม่ได้คิดแล้ว
มันเป็นภูเขาอะทุกคน มันจะเป็นทางลาดชันอย่างนี้ เดี๋ยวเราอะจะแวะซื้อน้ำก่อน แล้วเราจะเดินขึ้นไปจุดชมวิว จอนสุวรรณ
อืม
คือพี่ที่เขาแบบ
ทุกคนที่ถามเราว่าแบบกลับวันไหน บอกว่าถ้ามีเวลาให้ไป คือตอนแรกจะไม่ไปละ
จริงแล้วพี่เขาบอกว่า อุ้ยเสียดายนะ มันอยู่แค่ตรงนี้เอง
งั้นรอบหน้ามาใหม่ไปเลยรอบนี้
อ่ะงั้นไปรอบนี้เฮ้ยเดี๋ยวเอาภาพมาฝาก ตอนนี้เดี๋ยวขอซื้อน้ำก่อน
แต่เหมือนจะต้องเดินขึ้นนะ
ใช่
ซื้อน้ำ
มาซื้อน้ำหนึ่ง
อ่ะ
โอเค ทุกคนอันนี้คือที่ที่เราจะไปดูจุดชมวิว ขออนุญาต insert ทาง กูจะบ้า ชันมาก ไปกันค่ะ
โอ้โหเหี้ย
คือพวกเรา
ลงอีกแล้ว
หลงนะคะมาผิดทาง
อันนี้ซันสุวรรณ
อันนี้มันคือซันสุวรรณแล้วอันนี้มันเป็นเหมือน feel แบบ bar and wine ไม่ใช่จุดชมวิวอะทุกคนดูทางดิ แล้วพวกเราเดินขึ้นมาแล้วอะตอนนี้เราเข้ามาในโซนที่แบบว่าเป็นทางเดินไปดูวิวของจอห์นสุวรรณแล้ว แต่ว่าจะตรง
เออ
เนี้ย
You dead if you come uh, that uh, mountain, eh?
โอเค
โอเค
It's very difficult.
โอเค
โอเค
thank you
Goodbye.
<laughs> เอาละ
ตามนั้นนะทุกคน
<laughs>
ค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะคะทุกคน
ใช
แต่ว่ามันจะเข้าได้ทั้งวันเลย
่
คือมันจะมีแบบโซนที่เป็น viewpoint ที่ยากๆเออ
ยากขนาดไหนเดี๋ยว insert ให้ดูแล้วก็
แล้วก็หาด
Freedom Beach ใช่
เออ แต่เราเหลือเวลาชั่วโมงครึ่งต้องกลับไป check out ให้ทัน
โอเค
หนึ่งสองสาม
อืมนะคะ ถ้าถามว่า <laughs> ลำบากยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนแล้วก็นี่นะคะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นเรามึง
โอเค ทุกคนตอนนี้เราจะเปลี่ยนใจ
เวลาเราน้อยด้วย แล้วก็ฝรั่งที่เขาเตือนเรามา
ใช่
แล้วก็ยังแบบสักแค่ไหนเดินเดินมาปุ๊บ
มีพี่แก๊ง
ต่างชาติเขาเดินแบบ
ต่างชาติแก๊งหนึ่งแล้วเขาก็แบบเดินมาปุ๊บมาถึงตรงจุดนี้ของเราเลยแล้วเขาก็ดูข้อเท้าเขาเหมือนเขาจะ
แล้วนี่คือทางนะคะ ที่มันจะต้องไปต่อ
คือมันจะต้องไต่เชือกไปแบบนี้ทุกคนไม่วันนี้เราไม่ได้เอารองเท้าผ้าใบมาแบบเตรียมพร้อมที่จะปีนด้วยไงเดี๋ยวมันจะเสี่ยงเกินไปเดี๋ยวเราจะได้แผลเพิ่มเพราะที่นี้ได้แผลเยอะแล้ว
เออแบบ เออ จริง เมื่อกี้ยุงเกาะหน้าไหนไอ้ด้าเลือกที่จะตบ
ไม่คือแบบกู
มึงไม่ปัดแต่มึงตบเลย หัวหัวโยก
กำลังเห็นว่ามันสูบแบบท้องกำลังป่องเลยอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs>
โอเคไปเดี๋ยวเราไป Freedom Beach มันจะเป็นหาดทรายแบบนวลๆสีขาวเลยมึงเปลี่ยนเปลี่ยนแผน
เป็นแผนเกาะเต่าไม่ได้มีครั้งเดียวในชีวิตไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาใหม่
ใช่
เอาแล้ว เอาแล้วสวยแล้ว เริ่มสวยแล้วเออ
สวยแล้วสวยแล้วมีวิวสวยแล้วเนี่ยแววสวยแล้ว
เออ เฮ้ย ใครมาก็ไหวก็ขึ้นจอนสุวรรณก่อน แล้วก็ค่อยมา Freedom Beach นะคะ แต่ว่าทางเราขอ
ยอมแพ้
ข้ามเลย สวยมากทุกคนคือเป็นแบบหาดทรายเนียนๆแล้วก็แบบน้ำใสแบบใสกิ๊บใสอย่างนี้เลยใสแบบสีสวยมาก แนะนำนะคะ ใครอยากมาก็คือเสียค่าเข้าห้าสิบบาทแล้วก็มานั่งได้เลยทั้งวัน
แต่คุ้มอะ โอเค ทุกคนตอนนี้ไอด้ากับไนท์ก็คือกำลัง
รอเรืออยู่นะคะ ที่จะกลับไปตัวเมืองชุมพร
คือไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่าค่อนข้างจะแบบเคลื่อนย้ายตัวเยอะนิดนึง ก็เลยแบบไม่สะดวกที่จะถ่ายนะคะ
อืม
เหมือนเดิมเราก็จอง booking เรือค่ะกลับไว้เหมือนตอนขามาเลย ก็เดินหาเคาน์เตอร์ที่จะเช็คอินนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้ ticket มาแล้วเราก็จะมาต่อแถวอืม
ยืนรอ ตรงนี้คือแบบคนแน่นๆเลย คือต้องถ่ายมุมแบบ
มุมเสย
ฟาโรสไกลบ้าน เดี๋ยวเรารอขึ้นเรือแล้ว ขึ้นเรือเสร็จถึงนู่นแล้วเดี๋ยวทำอะไรค่อยว่ากันอีกทีนึง คือทีมเนี้ยไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เตรียมไม่ได้คิดแผนอะไรเลย
คือไนท์จะถามไปได้ตลอดว่ามึงเราจะเดินทางไง แล้วไอ้ด้าก็จะบอกว่ามุดมุดไปมึงเรามีดวงเรื่องการเดินทาง <laughs> ค่อยไปหาเอาข้างหน้า
bye bye เกาะเต่า
bye bye ห้าวันสี่คืนใช่ปะ
ที่อยู่ที่เกาะเต่า
ที่อยู่ที่เกาะเต่าจบลงแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปมุ่งหน้าชุมพรกันอีกหนึ่งแมตช์มันแบบมันสวยจนวินาทีสุดท้ายอะวินาทีที่เรานั่งอยู่บนนี้แล้วแบบมองกลับไปก็คือสวย คือสักครั้งในชีวิตถ้าใครชอบทะเลก็แนะนำ
อืม
อึดใจหนึ่งในการเดินทาง สรุปสถานการณ์เมื่อกี้ดีกว่า
ดีกว่าเนอะ
ก็คือเราไม่ทันรถตู้ที่เขามีแบบมีออกเป็นรอบๆของทางท่าเรือใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบเรียก Grab แล้วก็ไม่มี Grab มาสักที คือจริงๆอะพวกเราเช็คแล้วว่าในชุมพรอะมันมี Grab เราไม่รู้ว่าตัวท่าเรือมันอยู่ห่างจากตัวเมืองของชุมพรมากๆ Grab ก็เลยไม่มีทางเจ้าหน้าที่ของทางลมพระยาเขาก็มาแนะนำว่าเออมันมีรถ
อืม รถแท็กซี่รับส่ง
แท็กซี่
คือเหมือนแบบเป็นร้านค้าที่แบบเจ้าของร้านคือขับรถมาส่งเราได้อะไรเงี้ยอืม
เออเป็นเป็น เออใช่ เขาก็คือเปิดเป็นแท็กซี่ service ด้วยแล้วพวกเราก็พยายามหาออนไลน์แล้ว
อืม
ซึ่งตอนแรกอะตกลงได้ราคาสุทธิไป
พันสอง
พันสองซึ่งมันถูกกว่าในแบบแถวละแวกนั้นมากๆอืม
คือตอนแรกเราโทรหาสองเจ้าเจ้าแรกคือพันสี่ เจ้าที่สองคือพันสอง ตอนแรกเรายังไม่ตกลง เราก็เดินมาถามร้านค้าก่อน ร้านร้านค้าคิดเราพันแปด เราก็เลยแบบ <gasps> งั้นเอาพันสอง เพราะว่ามันคือตัวเลือกสุดท้ายแล้ว
แล้วก็
ไม่งั้นเราจะต้องค้างอยู่ตรงนั้นละ
อืม แล้วไอด้าก็โทรไป confirm กับพันสองแล้วทีนี้พันสองก็แบบโอเคเดี๋ยวติดต่อรถให้สักพักเขาก็เขาอยู่เขาก็โทรมา cancel
ไม่มีรถ ไม่มีรถเลย เออไหนก็เลยตกลงว่าแบบ เอ้ย งั้นเราก็ต้องมากับตรงพันแปดแล้ว แต่เราขอต่อเขาเหลือพันห้านะคะ เขาก็มาส่งให้เราถึงโรงแรมเลย
ใช่
ก็ คือมันก็ไกลอะ เข้าใจได้ คือมันชั่วโมงหกนาที
ชั่วโมงหกนาที
ที่แบบวิ่งจากตรงนั้นมาที่โรงแรมเลย
อืม ก็ใครจะมาแบบเราก็แนะนำให้ให้ให้รีบจองรถตู้ที่เขามีเป็นรอบๆจะง่ายกว่าแล้วก็ถูกกว่าเพราะว่ารถตู้จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแต่ว่าพวกเราคือโดนไปพัน
รีบจอง กูอยากร้องไห้
ไม่เป็นไรมึงพันห้า
พันห้า คือตอนนี้เหนื่อยยมงงง่ว่งมากรอกินข้าวนะคะ
ใช
แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการปิดคลิปเลยตรงนี้เนาะเพราะพรุ่งนี้ไม่มีอะไรแล้วเหลือแค่ขึ้นไปสนามบินแล้วก็บินกลับเลย
คือมันสนุกมากทุกคนได้เป็นประสบการณ์ชีวิต คือถ้าสมมติครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาทำอะไรอย่างนี้คือคุ้มค่าแบบมาลองให้รู้ แต่สิ่งที่ต้องแบบเตรียมเลยคือข้าวของราคาแพงแล้วการเดินทางลำบาก
เราอะค่อนข้างโชคดีที่แบบที่รู้จักเขาใจดีเขาแบบพาไปส่งนู่นนี่นั่นแต่เขาก็คิดราคาแบบมิตรภาพ
อืม อืมใช่
อืม
ถ้าสมมติเอาจริงๆ ใครขับมอเตอร์ไซค์บินเป็นก็ไม่แนะนำ ถ้าสมมติไม่แข็งมากก็ไม่แนะนำอยู่ดีเพราะทางมันแบบ
เออ
ทางมันน่ากลัวมากทุกคนทางมันโคตรจะโหดโคตรจะชัน
อืม
save ตัวเองด้วยดีกว่าอย่าแบบเออเออเห็นราคานี้แต่ตัวเองยังขับมอเตอร์ไซค์ไม่แข็งแรงเงี้ยอันนี้ก็ไม่แนะนำ
เออแต่ถ้าสมมติว่าขับแข็งอ่ะก็แนะนำเลยเพราะว่าน่าจะขับสนุก
ใช่ใช่ใช่แท็กซี่ที่นั่นก็คือ
อืม สตาร์ทสามร้อย
ใช่สตาร์สามร้อยนะ
สนุกมากแต่ว่าคลิปนี้ไม่รู้จะตัดออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายแบบปะติดปะต่อเรื่องราวเท่าไหร่เพราะว่าเราแบบดำน้ำเนาะแล้วเราก็ต้องพะวงกับการดำน้ำ
เออ ค่อนข้างจะแบบกินเวลาไปอยู่ใต้น้ำเยอะมากเหมือนกัน
จริง
เราก็พยายามจะถ่ายคลิปนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดนะคะ
อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแนะนำว่าอยู่เกาะเต่านะคะ ถ้าสมมติว่าซื้อน้ำเปล่าล้างหน้าได้อะก็แนะนำเพราะว่าแบบผดผื่นขึ้นเต็มเลยอะ
เออ ด้วยความที่มันเป็นเกาะอะเนาะเออ
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้แบบ
ใส่กิ๊ก
ใส่กิ๊กขนาดนั้น คืออย่างไอด้าแบบก็ใช้น้ำก๊อกปกติในการแบบแปรงฟันสิวก็ขึ้นตรงตรงแบบบริเวณปากเพราะว่าแบบมันสัมผัสอะโอเค
เออใส่เหมือนกัน
ก็ประมาณนี้สำหรับทริปนี้ใน unit ไนไอด้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Friendship Hi ด้วย หรือว่าจะกด Super Thanks เพื่อ
เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวของเราสองคน
เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว แต่ว่าถ้าสมมติใครมีแบบเกาะไหนแบบสวยจังเลยพี่ไนท์กับพี่ด้าลองไปดำได้เออควรไปดาวอาพิมพ์พิมพ์กันมาได้นะคะ
ควรไปดำอะไรเงี้ยอืม
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย